ด่วน อสส.สั่งฟ้องทักษิณคดีม.112 ทุกข้อกล่าวหานัดยื่นคำฟ้องส่งศาล 18 มิถุนายน ด่วน อสส.สั่งฟ้องทักษิณคดีม.112 ทุกข้อกล่าวหานัดยื่นคำฟ้องนำตัวส่งศาล 18 มิถุนายน หลังเจ้าตัวขอเลื่อนอ้างติดโควิด -19 เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 29 พฤษภาคม 67 ที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงคดีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่าคดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 52 นายทักษิณให้สัมภาษณ์กับนิตยสารต่างประเทศขณะเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้มีเนื้อหาบางช่วงเข้าข่ายหมิ่นสถาบันแต่หลังจากนั้นปี 58 คณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ได้แจ้งความเอาผิดกับนายทักษิณต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บกปท.หลังจากนั้นปี 59 บกปท.ส่งสำนวนให้อัยการสูงสุด อสส.จนกระทั่งวันที่ 19 กันยายน 59 อสส.มีความเห็นควรสั่งฟ้องนายทักษิณซึ่งเมื่อนายทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคม 66 ได้ร้องขอความเป็นธรรมคดีนี้ทำให้อสส.ดำเนินการไต่สวนคดีดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนายประยุทธ์กล่าวต่อว่าที่ผ่านมานายทักษิณปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดต่อมาอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 67 สั่งฟ้องนายทักษิณฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 คำสั่งของคณะปฏิรูปปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 19 ข้อ 1 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 3 พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 มาตรา 8 นายประยุทธ์กล่าวต่อว่าซึ่งวันนี้พนักงานอัยการไม่สามารถยื่นฟ้องนายทักษิณต่อศาลได้เนื่องจากนายทักษิณไม่ได้มาพบพนักงานสอบสวนโดยได้มอบอำนาจให้ทนายความมายื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งของพนักงานอัยการออกไปเป็นวันที่ 25 มิถุนายน 67 เวลา 9 นาฬิกาพร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิดโดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ 7 วันนับตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 67 ถึงวันที่ 3 มิถุนายน 67 ซึ่งอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาในฐานะหัวหน้าพนักอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้พิจารณาคำร้องที่ผู้รับมอบอำนาจของนายทักษิณนำมายื่นแล้วเห็นว่าเหตุขอเลื่อนเนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่ 3 มิถุนายนจึงอนุญาตให้เลื่อนไปเป็นวันที่ 18 มิถุนายน 67 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อนัดให้นายทักษิณชินวัตรมาพบอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลต่อไป ทักษิณเลื่อนฟังคำสั่งอัยการฟ้อง 112 เพราะติดโควิด ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเลื่อนฟังคำสั่งอัยการฟ้อง 112 สาเหตุเพราะติดโควิด เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่วันพรุ่งนี้ 29 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกาสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 กำหนดนัดให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องหาคดีตามป.อาญามาตรา 112 จากเหตุให้สัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีใต้มาฟังคำสั่งว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนั้น ล่าสุดมีรายงานว่านายทักษิณจะไม่ได้เดินทางไปรับฟังคำสั่งเนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพคือติดเชื้อโควิด -19